สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Pulnwza นะครับวันนี้เราจะมาเปิด
สวัสดีครับ
booster box นะครับการ์ดไฮคิวนะหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราทั้งทำการเปิด
ครับ
starter แล้วก็ทำคลิปสอนเล่นไปนะครับ วันนี้เราก็จะเปิดโชว์ดูเลยว่า booster เนี่ยมีของดีของเด็ดอะไรกันบ้าง
ถูกต้องเลยครับผม โอเค คราวนี้เรามีอยู่2บล็อก เปิดกันเร็วๆรัวๆไปเลย แต่ละ1บล็อก booster จะได้ซองดำ1ซองซึ่งเป็นใบ promo เนาะ
อ่า
โอเค อันนี้เราเก็บไว้ก่อนไหม
เก็บไว้
เก็บไว้ก่อน โอเค
นี่คือแข่งกันว่ามีใครได้ลายเซ็นหรือเปล่าลายเซ็นนี่คือ rarity สูงสุดไหมพี่
แต่ที่สูงสุดจะเป็นเหมือน Ghost ครับ จะเป็นใบลายเซ็นที่ซูมหน้าและมี run number ด้วย
โอเค อ่ะเรามาลุ้นนะว่า2บล็อกที่เราเปิดเนี่ยเราจะมีของดี
ใช่ มากหรือเปล่า
ซึ่งอ่ะชุดนี้เนี่ยนอกจากโรงเรียนหลักที่เป็นคาราซึมะ
คาราซึโนะ
คาราซึโนะกับเนโกะ
กับเนโกมะครับ จะมีพวกหลายๆทีมโรงเรียนที่เราใครที่เคยดูจะรู้จักกันเช่นตัวของ คุโรดานิพวกของอัลบาโจไซ
อือฮึ
รวมถึงมีโรงเรียนต่างๆเนี่ยสมมตินี้คุโรดานิครับ
อืม
นี่ ชิราโตชิคาวะครับ อันนี้ตอนนี้จะเป็นใบ S
อืม
แต่คล้ายๆ SR เป็นใบนี้แล้วก็จะมีหัวแรฟอย
อ่า งั้นผมแยกอย่างนี้นะเป็นฟอยล์แล้วก็ SR อย่างนี้ถูกไหมพี่
ได้ครับ โอเค
โอเค
แต่ฟอยมันแคมปัสนิดนึงนะมี
มันจะเป็นลาย
<laughs> เป็นลายฟอยหัวแรจะฟอยดอกมากฟอยแคมปัสผมเรียกฟอยแคมปัส
อืม เฮ้ยมันก็ดีกว่าฟอยล์ล้นๆพี่
ไอ้แต่ ก็จริง
ผมเบื่อบางทีผมก็เบื่อฟอยล์ล้น
แต่ใจที่บอกจากที่แล้วว่าตัวของ
ๆอืม
พาราเรลอ่ะ
มันจะเป็นมังงะอืม
ค่อนข้างเป็นลายมังงะผมแล้วลงเงาค่อนข้างโอเคเลยผมชอบแบบนี้มาก
อืม อืม เนี่ยเป็นงี้มังงะแล้วก็ลงสี
ใช่แบบมังงะใช่
ปึ๊บ
ปึ๊บมีหมดเลยเพชรปัส โบ๊ทโอเค
ซึ่งบล็อกหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรการันตีบ้างไหมพี่
ไม่การันตีที่มี จะเรียกว่าการันตีก็ไม่เชิงแต่คิดว่าน่าจะหลายๆบล็อกก็คิดว่าน่าจะได้เขาเรียกว่าเป็นใบ special ของหนึ่งบล็อกจะเป็นทั้งมีทั้งเป็นใบลายเซ็นหรือเป็นหลังขาวหรืออาจจะเป็นพวกโค้ดหรือ
Special
number ก็ออกได้ครับ
อ่า
แต่บางบล็อกถ้าโชคร้ายหน่อยอาจจะไม่ออกก็อาจจะมีเหมือนกันอาจจะเกิดขึ้นได้
อาจจะมีเหมือนกันโอเค
วันนี้ได้เคนมะ
นี่คือเราดูใบหลังเลย
อันนี้แฝดใช่
เฮ้ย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 อืม
เฮ้ยมีอันนี้เป็นใบโชว์ครับตัวนี้
ใบโชว์
จะใบโชว์จะเป็นเรียลิตี้ของเกมการ์ดนี้ก็คือจะคล้ายๆถ้าจะเทียบกับเกมการ์ดอื่นจะคล้ายๆ UR หรือ SR อะไรแบบนี้
ก็บล็อกหนึ่งจะมี3ใบ
บอสจะมีประมาณ 3-4 ใบแต่คิดส่วนเดียวว่าออก3ใบ
อ๋อโอเค ก็เรียกว่าเป็นใบทั้งสวยแล้วก็ได้เล่นด้วยเป็นใบใช้ด้วย
ถูกต้อง นี้ทีละใบก็ได้ เนี่ยดูความมีความต่อให้เป็นใบ
ปึ๊บ
normal อ่ะมันก็ยังมีใบที่เป็นลายแบบนี้
ใช่ใช่
ลายมังงะลงสีค่อนข้างโอเค
อันนี้เหมือนในการ์ตูนเลย
ใช่เหมือนในการ์ตูนเลยฉากที่
อืมใช่
ไม่ spoil สำหรับใครที่ยังไม่ดู
เฮ้ย
แต่
เฮ้ยเฮ้ยมันคือใบอะไรวะพี่
นี่ไง
เฮ้ยนี่คือ
นี่คือใบโชว์พีครับผม
มันคืออะไรมันคือใบนี้
ตัวนี้เป็นนี่คือใบนี้ที่เป็น art พิเศษ
อ๋อคือใบนี้แต่แรงกว่า
ใช่ นี่ให้ทุกคนดูให้ทุกคนดู
เอ้ย เอ้ยบ้าไปแล้ว
สวยสวยมาก
สวยสวยสวย
สวยงาม very very good งามใส่แม่เลย <laughs> ไม่รู้แล้วนะ
เอ้ย แย่ละต้องรีบได้ใบ run number ละจะได้ แย่จัง
ไม่เป็นไรแต่ใบนี้ยังเป็นใบ S ธรรมดายัง P ยังไม่ออก
ยังไม่ออกมีแรงกว่านี้เหรอพี่
ไม่สำหรับบล็อกนี้แต่บล็อกที่คือมาแล้ว
อ๋อคือบอกพี่ ฮิตไปแล้วฮิตแล้วโอเค
มาแล้วมาแล้วทำพิษไปแล้ว ซึ่งจริงๆใบนี้เป็นค่อนข้างใบที่ค่อนข้างโอเคด้วยแหละ
อืม
เป็นใบที่สามารถใส่ได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้เขาเรียกว่า art เป็นอีเวนต์ครับตอนนี้
อ๋อ เชียผมมันเบจิต้าเลยพี่
ใช่มันเวจิต้าเลยนะปากสามเหลี่ยม
ทำไมคิดผมไม่ออกเลยวะ
มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าใบโชว์
เอ้ยใบโชว์ใบโชว์
มีน้องที่ร้านชอบเนโกมะมากเลยรู้สึกว่าผมจะได้ไปขายเขาไม่ก็เทรดเขาแล้วแหละนะ
อืม <laughs>
คุณอีไทยรู้จัก
นี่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 เอ้ย
อันนี้ฮินาตะมาแล้ว
เอ้ยอ่า
นี่ไออันเนี้ยใบเนี้ยคือใบเดียวกัน
อ๋อ
เห็นไหมคุณเห็น stat ไหม101จริงๆรหัสการ์ดเดียวกันครับแต่
มองแทบไม่เห็นพี่ stat มันเล็กมากเพราะมันอยากโชว์
ใช่
art ไง
ใช่ถูกต้อง
อืม
เนี่ยจะเป็นP01002 เหมือนกันเป็นการ์ดใบเดียวกัน
อืม
stat เท่ากันเลยแต่ว่าแค่ใบที่เป็น P
อันนี้สวยกว่าอืม
ถูกเราเน้นใบสวย
เอ้ย ตอนนี้คนยังเล่นไม่เยอะเนาะพี่ในกลุ่มมีแบบหลักไม่ถึงร้อยเลย
ใช่ตอน ยัง แต่ทีเนี้ยจริงๆอยากเชิญชวนทุกคนมาลองเล่นลอง ซื้อลองจับดู
อืม
นะครับผมว่าเป็นเกมการที่สนุกเล่นเพลินทั้งค่าเวลาหรือใครอยากจะเล่นเป็นสายจริงจังก็ทำได้นะ
อืม
เพราะเป็นเกมการที่ค่อนข้างเน้นกับบริหาร resource บนมือแล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างสนุก
อือฮึ
โอเคเลย
เอ้ยมาบ้าง
เฮ้ยแล้วอ๋อ
แล้วมาไงเอ้ยแล้วนี่ตัวเอสแบบนี่ไง
มาค่ะก็ต้องมาจ้ะ อ่ะ
นี่ไง
มัน
คือพี่ทีมหนึ่งผมก็อีกทีมหนึ่งไง
นะนี่มันสุดยอดไปเลยนี่หว่าเอ้ยกล่องเอ้ยมันยังไง
ยังไงคือ
เอ้ย
ทุกกล่องจะไม่การันตีใบนี้
ไม่ได้กัดจริงๆผมว่าค่อนข้างเป็น rate ใบที่ดีด้วยเพราะว่าจริงๆตัวของ rate P อะครับจะเป็น parallel ก็จริงแต่ parallel จะมีของตัวที่เป็น parallel ไหมเราจะมี parallel ของ normal
อ่า
แบบนี้หรือเป็น parallel ของใบ S ซึ่งใบโชจะสูงกว่า
อ๋อ
S ซึ่งเราได้เป็น parallel ใบโช2ใบเลย
ก็คือเหมือนได้ SP Rarity ที่สูง
ที่สูงแต่
มันไม่ใช่เป็น Common PA
อาจจะไม่ใช่ใบที่แพงที่สุดหรอกแต่ว่าจริงๆเป็นใบใช้ที่
อืม เป็นใบใช้อ่าอ๋อโอเค
ด้วยอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าพูดถึงราคาก็ค่อนข้างดี ค่อนข้างจะแบบว่าไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้ว
เอ้ยถือว่ารอดละ
ถือว่ารอดละ
เราก็แค่ลุ้นลายเซ็น
ลายเซ็นคงไม่ออกแล้วแหละแต่จริงๆได้ข่าวว่ามี God Pack
มีเหรอ
มี
คือเปิดใบแรกเป็นอย่างนี้เลย
ผมได้ข่าวจาก ทั้งซองเลยเป็น PA ทั้งซองได้ข่าวว่ามี
อ๋อ
God Pack
โอ้ถ้ามันแตกอีกมันก็เวอร์แล้วพี่
ไม่แน่
เอ้ยก็จริง
ใครมันจะไปรู้ไงวันนี้เราอาจจะเป็นเศรษฐีไงเราอาจจะเลิกทำช่อง YouTube แล้วก็
<laughs> เอ้ยเราขายไปซื้อเพิ่มไง
อ๋อโทษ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 
นี่ไฟไฮ
เป็น Open Attack
ใช่ไหมมันคือใบใช้
ใช่ สุดยอดใบใช้ครับ
ใบดีใบดีเพราะว่าเหมือนเปิดมาคนไม่ค่อยได้กันด้วย
ใบดีมาก ค่อนข้างเก่ง ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆเป็นใบที่ก็ต้องหามาใช้แหละ
หากันให้ควักนะ
หากันนะว่าของดีเฮียเก็บไปเถอะอย่างนี้เลย อีเวนต์ เปิดนี่โบคุโตะ
เอ้ย ใบโชว์พี่ออกสองแล้วผมก็ออกสอง
ใบโชว์ครับ ตัวนี้เป็นใบโชว์ใบได้จริงๆอ่ะเป็นใบที่จะเฉพาะสายถ้าว่าจะเล่นกับโรงเรียนเขาก็ได้หรือจะเล่นเป็น
อืม
กับทีมอื่นก็ได้เพราะใบค่อนข้างเก่ง
อืม
ก็ยิงถ้าสมมติว่าแบบเราไม่คิดอะไรมากนะถ้าสมมติคนเป็นแฟนคลับ
อืม
Haikyuu อ่ะมานั่งเปิดเราก็รู้สึกว่า
อืมเนี่ย
ได้ไม่ได้อะไรเราก็ hap
เห็นแค่ใบนี้แม่งก็แบบใส่แฟ้มแม่งก็สวยแล้วอ่ะอืม
ใช่ จริงจริงเราใส่แฟ้มเรา happy แล้ว
เอ้ยผมเปิดโคตรเร็วอ่ะผมอีกซองสุดท้ายเนี่ย
เอ้าเร็วจัง
นี่
นี่ไปใช้
ใบสุดท้ายอะใบโชว์
นี่ ตัวตึง ตัวตึงเลยอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยตึงเกินตัวนี้
ตัวนี้ตึงสุดๆไปเลยผมเอาไปนี่คือทีมหลักผมเลยเอาบาโจไซเนี่ยเล่นแล้วแบบว่าเพื่อนร้องระงมไปหมด
เฮ้ย เออนี่ไงกูไงร้องพี่อ่ะใบใช้อีกใบเฮ้ย
เอ้ยของดี ของดีไอ้บล็อกนู้นมันบล็อกอะไรนะ <laughs> ไหนไหนคุณ มันออกอะไรเยอะเยอะแยะของนู้น
เอ้ย ไม่รู้พี่ ออกจากของดีไง
เอ้ยผมว่าโอเคนะอ่ะคุณช่วยเปิดที่เหลืออะไร
มาเดี๋ยวพี่ใส่ inner
ได้ครับ ปึ๊บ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 โอเคยักษ์จิ๋วเอายักษ์จิ๋ว
เฮ้ยนกฮูก
โอเคอยู่ไหมเนี่ย
ปึ๊บ ไปปึ๊บอืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ตัวรับ
อืม
ยาคุคุณยาคุตัวรับคุณธรรมะ โอเคแล้วกี่ต้อง
เหลืออยู่นี่
มา จะเปิดพลาซอง
อ่ะ
ลุ้นก็แพ็กกัน
ปึ๊บอันนี้ไม่มีละ ปึ๊บ
ธานากะคุงก็ถือว่าเป็นใบใช้เยอะอยู่นะ
ปึ๊บ อืม
คือจริงๆอ่ะเกมการนี้อย่างหนึ่งที่ลืมบอกทุกคนที่เราเคยคุยกันไปว่าเกมการนี้เราเวลาเราจัดเด็กอะครับ
อืม
มันจะได้40ใบเนาะท
อืม
ีเนี้ยเราบอกเอาเลยพวกเกลือไปทำอะไรพี่ใช้ได้หมด
อืม
มันใช้ได้หมด <laughs> ทุกคน
การ์ดทุกใบ
การทุกใบ
มันมี value จริงๆมันไม่ใช่แบบใบนี้
มันมีลูกของมันจริงๆมันใช้ได้หมด
meta แล้วเราไม่ใส่ใบอื่น
เราใช่เราอย่าไปมองว่าเอ้ยใบนี้มันใบเอ็นไม่มีราคาวานิลาก็เอาแล้วครับตอนเนี้ย
อืมใช่อยู่ที่เราสร้างสรรค์เนาะรู้สึกว่าจัด
จริง จริง
deck มันครีเอทีฟมาก
ครีเอทีฟมากนี่เป็นไงคังเงยามะโอ้โห
อืม เอ้ยออกไม่ซ้ำกันเลย
very good ดีไหมเนี่ย
นะ
<laughs> ดีหรือไม่ดีก็ดีนะ
ก็ หลากหลาย
ก็หลากหลายดี
เผื่ออยากเล่นหลายทีม
จริง
อืม
<coughs> ซึ่งที่จริงทีเนี้ยเราถ้าเราสังเกตเหมือนเปิดผ่านๆนะครับ เราจะเห็นหลาย
อืม
ๆ ทีมเนาะ
อืม
ทั้งทีมที่ว่า เป็นอัลบาโจไซที่เราบอกฟุกุโนดามิ
อืม
รวมถึงตัวของการ์ดที่เป็นทีมอื่น ๆ ที่ออกแซมแซมมาใบสองใบเหมือนเมื่อกี้น้องยักษ์จิ๋วอะไรเงี้ยออกมา
อืม อืมอืม
ทีมเขาอาจจะออกยังออกมาไม่เยอะต้องรอ booster ต่อๆไปอะไรเงี้ยครับมีใบที่เป็นโค้ชเป็นอีเวนต์ด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า อืม
ทีนี้เราเหลือเป็นซอง promo สองซอง
ใช่เราเหลือซอง promo ซอง promo นี่คือมันคือตัวใน booster เลยไหมแค่เป็น art พิเศษ
ไม่ครับจะเป็นตัวของ
แยกเลย stat
แยกเลยเป็น stat เป็นอาจจะเป็นตัวที่เป็น
ตัวพิเศษเลย
stat vanilla หรือจะเป็นตัวที่เป็น art พิเศษของ stat vanilla อีกทีนึง
อืมโอเค
คราวนี้เรามาแกะคนละซอง
อ่ะ ตัวดีสุดนี่คือตัวอะไรในซองนี้
ตัวดีสุดจริงๆบอกยากเพราะว่าตัวค่อนข้างจะเป็นตัวใบใช้มากกว่าจะเป็นใบสวยงามแบบใบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อส่วนมากเป็นใบใช้หมดเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นใบใช้หมดเลย ซึ่งเราก็เป็นที่หน้าตาไปสิ
ดีไหม
ค่อนข้างโอเค
เอาไปอีกใบ
เอ้ยใบนี้ใบดีสำหรับโซโล่ผม
อืม
ถือว่าโอเคถือว่าเป็นใบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นใบใช้ทั้งคู่จริงๆใบนี้อาจจะเป็นใบทางเลือกมากกว่า
อ่า อือฮึ
อะไรแบบนี้ เพราะว่าของเล็กโทรุจริงๆตัวของ SR เขาใบโชว์เขาค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้วอืมใช่
ประมาณนี้
โอเค
ก็ถือว่าผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจมากๆบ้า
คือไม่เกลือ
บ้าอะไรการเปิดฮินาตะคู่กับเคนมานี่มันคือยังไง
เอาเราโชว์หน้ากล่องไงเออ
อ้าวถูกแล้วมันเก่งจริง
นี่แล้วเราเปิดใบโชว์แบบสลับกันเลยตัวเมนเออ
อ่ะ ไอตัวประกอบ
เอา <laughs> เอ้ยครบคู่อ่ะ
อ่ะก็คู่สิ
เอ้ยแล้วเปิดมาที่เฉย
นี่ เท่ไงตัวเซตตัวตบนี่เป็นไงคุณ
อืม
อ๋อ ไม่ธรรมดานะ
เออเออต้องอยู่สลับกันต้องสลับกันนี้
สลับกันถูก
เออ
ไง เพราะจริงๆผมมองว่าเหมือน art เหมาะสำหรับว่าคนสะสมใส่แฟ้มคือเยี่ยมเลย
อืม อืมเยี่ยมเลย
สำหรับคนเล่นก็ถือว่าโอเคเรา happy กับการมีการ์ดที่จริงผมว่าการ์ดโชว์เนี่ยค่อนข้างชอบเพราะว่าเหมือนถ้าเป็น SR ของเกมการ์ดหรืออาจจะแบบว่าเป็น ลายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เกมการ์ดที่ผมว่ามันเป็น
อืมใช่ใช่ จัดเต็มมากเพราะว่า
มันจะมีรอย
มันเป็นลายทองเลยเออมันสวยจริง
โอ้สุดยอด ใช่มันค่อนข้างเด่นเลย
เปิดมาตอนแรกนึกว่าใบแพง
เออนึกว่าใบแพงซึ่งจริงๆนั่นแหละคือ การ์ดไม่ได้ราคาโหดร้ายมาก ถ้าเทียบกับหลายๆเกมการ์ดหรือบางเกมการ์ดที่กำลัง
อืม
to the moon อยู่
อ่า
ไม่ได้พูดชื่อ
<laughs> แต่ดูเดอะมูน
แต่ to the moon ที่อะไรนะ ไม่พูดชื่อดีกว่า
เออไม่พูดแล้วกันเออ
ไม่พูดชื่อดีกว่าโอเค ซึ่งเกมการ์ดนี้จริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเราสร้าง deck ไอ้นี้พูดไว้ว่าถ้าสมมติเราสร้าง deck เริ่มจาก starter ไว้เล่นกับเพื่อนขำๆก็ได้ ก็คือเริ่มที่อยู่โซนประมาณ
อืม
400 บาทโดยประมาณ
อืมอืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราเผื่อเปิด booster เล่นกันนั่งแชร์กับวงเพื่อนอันนี้ผมแนะนำเลย
อืมเพราะว่าเหมือนถ้าผมเล่นทีมนี้ผมได้ของทีมนี้ผมก็แบ่งให้พี่ถ้าพี่เปิดได้ทีมผมเอามาแลกกัน
ถ้าสมมติ แล้วผม ใช่เราสามารถ สมมุติถ้าเอาสวยเลยผมมาเปิดกันสักคนละสองกล่องทุกแชร์อะไรเล่น
อ่า อ่า
สบายใจทีนี้ต่างคนต่างไปก็ได้คนละ deck ไป
อืมอืมโอเคก็ดี
โอเคสำหรับการเปิดบล็อกก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้
อืม อ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับถ้าอยากคลิปหน้าอยากให้เราดูคลิปเล่นอะไรทีมอะไรเจออะไรก็ลองขอมาได้นะเผื่อเราลองไปจัดเล่นกันดู
ครับ ลอง request มาได้ ได้ครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ